สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องครูปุ๊ก ศิริรัตน์วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของพลังงานจากธรรมชาตินะคะ คือต้นขนุนตายพลายค่ะ ต้นขนุนจากธรรมชาติที่ตายพายก็คือยืนต้นแล้วเขาก็ค่อยๆแห้งตายทีละกิ่งทีละกิ่งทีละกิ่งจนไม่มีชีวิตอยู่นะคะ ในทางธรรมชาติค่ะก็เชื่อว่าต้นขนุนตายพายเนี่ยก็คือ น่าจะมีพลังงานบางอย่างแต่ถ้าคนโบราณเขาก็เชื่อว่าน่าจะมีพวกเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ เลยทำให้มีเหตุที่ว่าต้นไม้ยืนต้นดีๆแล้วค่อยๆแห้งตายทีละกิ่งทีละกิ่งทีละกิ่ง จนต้นนั้นตายลงในที่สุด เขาก็เรียกว่าต้นขนุนตายพาย ในความเชื่อเขาบอกว่าต้นขนุนตายพายเนี่ยมักจะมีคดขนุน อยู่ตามเปลือกที่มันเป็นคดนี่หมายความว่าเป็นวัตถุแข็งๆคล้ายหินนะคะซ่อนอยู่บริเวณในเปลือกไม้หรืออะไรบางอย่าง ให้เราทำการลองหาดูเผื่อจะเจอคดขนุนในทางธรรมชาติเลยนะคะเขาจะมีแข็งๆเหมือนคล้ายๆเหล็กไหลอะไรเงี้ยสีดำๆอะไรเงี้ยนะคะ อยู่ตรงบริเวณต้น วันนี้เราก็เลยได้โอกาสว่าที่บ้านน่ะมีต้นขนุนตายพายอยู่ต้นหนึ่งแต่มันตายมานานละ จนเปลือกอะไรเงี้ยเขาจะค่อนข้าง ผุไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาตามหาคดขนุนเหมือนที่เขาล่ำลือกันว่า ต้นขนุนตายพายมักจะมีคดขนุนอยู่ เราก็จะมาดูกันว่ามันจะเจอไหมนะคะ เราก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าของจริงเป็นยังไง วันนี้ก็เลยพามาบุกต้นขนุนในสวนหลังบ้านนะคะ ต้นขนุนต้นนี้เนี่ยเดิมเนี่ยก็เป็นต้นที่เพาะเม็ดแล้วเอามาปลูกนะ แล้วก็อยู่ไปอยู่มาวันหนึ่งมันก็เริ่มแห้งทีละกิ่งทีละกิ่งทีละกิ่ง โดยส่วนตัวเองแล้วเนี่ยไม่เคยรู้หรอกว่าตายแบบนี้เขาเรียกว่าตายพลาย จนมาถึงเมื่อไม่นานเนี่ยสัก 2-3 เดือนเนี่ยก็เลยรู้ว่าอ๋อตายแบบนี้เขาเรียกว่าตายพลาย นี่เราก็เลยมาเซาะตรงเปลือกมานะ ปรากฏว่ามันผุแล้วค่ะ เพราะว่าปลวกเริ่ม เข้ามาอยู่แล้วมีแต่ดินปลวกเห็นไหม เอ๊ะไม่น่าจะเจอคดขนุนเหมือนที่เขาล่ำลือกันนะ จะเจอไหมเนาะลองดูลองดู มันผุหมดแล้วค่ะดูสิคะ แล้วคดมันอยู่ตรงไหนนะ คดอยู่ตรงไหนนะ ต้นที่เก่าแก่โบราณอย่างนี้ จะเจอไหมเนี่ย จะเจอไหมทุกท่าน เดี๋ยวเรามาดูอีกมุมหนึ่งของต้นดีไหมว่ามันจะมีไหม เนี่ย ต้นขนุนตายพาย นี่เห็นไหมปลวกกินหมดแล้วค่ะ มันตายมานานละ น่าจะสัก3 ปีได้แล้วเราก็ไม่ได้สนใจแล้วก็ปล่อยให้มันอยู่อย่างนี้ไหม ไม่มี มีแต่ดินปลวกค่ะทุกคน เอ๊ะหรือว่ามันจะอยู่ตามดินนี่ ดูสิคะทุกคน หาไปด้วยกันนะคะ หาไปด้วยกันนะคะ ตื่นเต้นระทึกดี อยากรู้ก็ต้องพิสูจน์ค่ะ เขาว่ามาเราก็ต้องพิสูจน์ดูค่ะ เรายังไม่เชื่อในสิ่งที่เราฟังมานะคะ เผอิญว่าเรามีต้นของเราเอง เราก็เลยได้พิสูจน์ค่ะเห็นไหม มันอยู่ใกล้ๆต้นมะขามนะคะ ขนุนต้นนี้ เจอไหมนะ เจอไหมนะ เห็นไหมโอ้ ปลวกขึ้นสูง โอ้ ผุหมดแล้วค่ะทุกท่าน โอ้โห โอ้โห ทุกท่าน ต้นขนุนตายพายนะ เปลือกวันนี้เห็นไหม เสาะทุกมุม ไม่มีค่ะทุกท่าน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ช่องครูปุ๊กศิริรัตน์มีเรื่องราวและเนื้อหาดีๆ มาแบ่งปันทุกคนนะคะ มีทั้งเรื่องความรู้ในการพัฒนาตัวเอง โปรแกรมจิต ด้านธุรกิจ หรือพวกทนสิทธิ์ในธรรมชาตินะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องครูปุ๊กศิริรัตน์ไว้ สุดท้ายนี้เรามีสิ่งดีๆ อยากจะแนะนำให้ท่านผู้ฟังทุกคนนะคะ นั่นก็คือ อีบุ๊ก ไอเดียอาชีพทำเงิน ที่จะทำให้คุณสามารถทำเงินได้ในยุคปัจจุบันจนถึงยุคอนาคตที่มาใกล้เนี่ย 5 ปี 10 ปีข้างหน้าเนี่ย อาชีพไหนบ้างที่ยังสามารถทำงานทำเงินได้และยังอยู่ได้นะคะ เมื่อคุณรู้ก่อนคุณได้เปรียบ สนใจสั่งซื้อสามารถสแกน QR Code ทัก LINE แอดหรือข้อความใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ 199 บาท ในราคาสุดพิเศษ มอบให้กับทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ